อัลลอฮ์กำลังบอกว่าวะฮะดัยนาฮุนนัจดัยวะฮะดัยนาฮุนนัจดัยนี่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้บังคับนะ อัลลอฮ์กำลังจะบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับให้ใครคนใดคนหนึ่งเข้าสวรรค์และเข้านรก อัลลอฮุอักบัรวะฮะดัยนาฮุนนัจดัยอัลลอฮ์ส่งชี้แนะ แนวทางที่จะเข้าสวรรค์เข้านรก ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้อง ผู้ศรัทธาตั้งใจฟังให้ดี วะฮะดัยนาฮุนนัจดัย อัลลอฮ์ตะอาลาชี้แนะเส้นทางสองเส้นทางเส้นทางเข้าสวรรค์แล้วก็เส้นทางเข้านรก อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับใคร คุณจะเข้าสวรรค์คุณจะเข้านรกอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับอัลลอฮ์บอกชี้แนะส่งชี้แนะแนวทางที่จะเข้าสวรรค์อยู่แบบไหน แล้วการที่เราจะเข้านรกเส้นทางมันแบบไหน คุณเลือกเอง มึงpilih diri aku yak berlakon dah. Jalan keluar bagi mu. Dunia ni mu nak pergi menuju syurga dengan neraka aku yak jalan dah. Kamu nak pergi ke mana? Itu mu. นี่คือกุรอานตอบโจทย์ชีวิตเรา อัลลอฮ์tahu sungguh, Allah kuasa. Sebab itulah pentingnya doakanlah bagi kita dapat hidayah, we dapat hudan dalam hidup kita. Ihdinas siratal mustaqim. Doa semua. We berasa minta kalau baca ihdinas siratal mustaqim. Kalau tak ada hidayah, tak ada jalan kita. Kalaulah tidak ada pimpinan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sesat. Sesat พี่น้อง 73 จำพวก กลุ่มเดียวเท่านั้นเข้าสวรรค์ กลุ่มเดียวเท่านั้นเข้าสวรรค์ เอ็กซเรย์ดีๆเรียนรู้ดีๆเจาะลึกๆ อามานของเราเหมือนท่านรอซูลไหมเหมือนท่านซอฮาบะห์ไหม เจาะลึกๆนั่นคือเส้นทาง ที่เข้าสวรรค์คือเส้นทางที่ อัลลอฮฺตะอาลา สร้างตัวอย่างมาคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซอฮาบะห์ของท่าน